เอา เรียบร้อย
บัตรมันได้
นี่
นี่ โอ้ยเจ็บมัน
ก็จะได้เนาะ
ก็จะได้เนาะ
เรียบร้อย
สมังง่ายแท้มื้อนี่
โน่
เออ
เบิ่งดิล่ะ
เออขึ้นแบบง่ายๆเลย
เฮ้ยจะเบิ่งเลย ต่างกองนั่งกอง
เกือบตังบ่ทัน
ย่าหลักอะมืดแล้ว
เออ
เออบื้นแล้วที
เรียบร้อย มา
เรียบร้อย เมื่อมันจะได้กินกล้วยหลายแล้วลูกมื้อแรงนี่
มื้อนี้มื้อนี้คือ มื้อนี้คือสิมักคักแฮง
เออมังแห้ง
อุ้ย นั่นดิ ได้คือว่าจังได๋
นี่บัตรมันไทยได้นี่
เนาะครับเนาะ
โอ้บัตรมันง่าย
บัดนี้ ตัวแม่บ่ดิ้นเลย
เออ
ตัวแม่แบบ
มันขึ้นแห้งคอยว่า
ตัวตัวแม่แบบบ่บ่อันนั้นเลย
บ่ทรายดากมือนี่เนาะ
ครับ
บ่มันบ่ทรายคือเธอแรกเนาะ
แต่ว่าตัวเถิงมันเอาแห้งแห้ง
โอเคตอนนั้นมันสายแบบสายไม่ให้ขึ้นเลยอ่ะ
อืม เขาจำบ่จำแล้วเนาะ
จำเอาแต่ว่าตัวเถิงรู้สึกว่าหาวแห้งเนาะ
อืม
แบบสิเล็งเล็งเล็ง
บ่มันลงมามันก็จะเอาเลย
ตัวเธอคือตัวเดิมใช่ไหมนี่
เออก็ตัวเธอก็ตัวเดิมแล้วลูกมันจะมีหลายตัวในใส่
ตัวเถิกตัวผู้
โอ้ยเนาะ
ตัวเถิกคือตัวผู้
ตัวหมาน
เออตัว นี่แหละบัตรมันสิง่าย
นั่นแหละ
คอยละขึ้นอยู่ได้คอยขึ้นขึ้น
ยี่สิบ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 
จักสิว่าจังใด อืม
ยี่สิบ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 
เบิ่งมันเล็งเอาเล็งเอาของมันเนาะ
อืม เกือบตั้งกล้องบ่ทัน
จังหวะ
อืมแล้วโตแล้ว
อืม ของแท้บัดนี้
ปิดเด้อหล่ะเด้อ บ่บ่บ่อยากได้รอบสองได้นี่
เออ โอ้ มาซ้ำอีก เบิ่งเหี่ยวมันหน่อยเถอะ
เออบ่
อุ้ยรอบนั่นน่ะ
ทุกก่อนมันเหี่ยวหยอดเนาะ
รอบนั่นนั่นอุ้ยแบบดิ้นแบบ
ดิ้นก็ตั้งเหี่ยวดู
แบบบ่ให้เลยเนาะครับเนาะแบบบ่ยอมเนาะ
แม่น มันมันมันดิ้นอ่ะชุดนี้แปลกว่ะ
บ่เถิก บ่เถิกก็บ่เถิกยอย
โอ้ยโย
ยอย
ตาตาลูกตาตา
ยอยย
แดง
รอดรอดรอด อ่ะถอยถอยถอย
ถอยถอยแต่ละแดง
อยู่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 
แดง ถอยเข็ม
เดี๋ยว ถอยถอยถอย เนาะ
ถอยถอย
เออ
เออเออ แดง
เออ หัวขาด อุ้ย
เออ
เบิ่งบักเทิกรอบนี้บ่ได้เฮ็ดเล่นเลย
ไป <laughs> เอาจริง
คือที่แรกกระโดดเบิ่งซื่อ
มาเอาคอกก็ลูก
โดดเบิ่งแล้วโอ้ยแบบว่ามัน
แดงแดงมัน
แบบว่ามันกระโดดใส่เลยนะครับเนาะ
เออ
เอา
มันง่ายกันยังวะ
รอบได้เลย
ว่าหันรอบนั้นมาเศร้ามาเลี้ยงก็ยังแล้ว
เฮ้ย มันอยากเจ็บหลายรอบบ่ติ
เออแสดงว่าเพิ่นฮู้
อืม คอยฉีดยาม่วงจนหาย
บ่
แดงเมิดมื้อนั้น
อืม
ไปเปิดออกเอายาม่วงตีให้ แข็งเลย
แต่แม่นยามม่วงเศร้าอยู่ปะ
ยา ยาม่วงก็มีประจำตลอด เปิดว่าเหาะแดงมืด
เอ้ย ที่เรา ของแท้บัดนี้
คอยขึ้นยากตัวพุ่นบ่ได้เทื่อแรกนะที่คอยเอิ้นเจ้ามาน่ะ
บ่ แม่สาวอั่นบ่ครับ
โอ้แม่นเพราะว่ามันงัวมันบ่ได้อยู่นิ่งนะ
ผมว่ามันจังหวะงวดที่มัน
มันจังหวะ
มันบ่ทันเข้ากันนะครับ
ก็ว่ามันขึ้นแห้งขึ้นจนว่ามันมันแล้วมันนี่มันหู้ ก็จะบ่ดี สุดนี้มันขึ้นอีหลี มันก็ส่วนนั้นมันก็ขึ้นอยู่หักแต่จังใดมันบ่เคยเลยจังใดบุ
มันมันบ่เคยซ่องแล้วมันตื่นซ่องนำแน่ว่าผมว่า
แม่น งัวมันบ่เคย
บัดบัดนี้สังเกตเบิ่งมาซุนี้มันเข้าซ่องง่ายเด้ สังเกตเบิ่งซุนี้ตัวแม่มันเข้าซ่องง่ายนะครับเนาะ
<laughs> เขาง่ายมันบ่ค่อยดิ้น
เออ รถ รถเลยฮึบรถ
นะ เขาบอกรู้เรื่องเลยนะกระโดดขึ้นรถเลย
อุ้ย เรียนนำบ่ทันแล้วอะ
นิ่งบ่
บ่
วันนี้เสร็จเร็วนะ
อืม
<laughs>
บ่ถึงชั่วโมงหรอกเนาะป้าเนาะ
บ่ถึง
เออสาแต่เนาะ
ฮอดยี่สิบนาทีบ่ทันฮอดเด้เนาะ
เอาเหล็ก เอาจริงๆอะมันมันแท้ๆมันบ่ถึงดอกแบบว่า
ประมาณ
อืม
เอางอน
สามสิบกว่าวิ
เออ
อืม
มันอยากนำเอาอันนี้ซ่องขึ้นเอาคัดเอางอน เอา
เอ้ยจะได้กินกล้วยแล้วเนาะมื้อแลงเนาะ
จักสิว่าน้ำหยังเด้อบัดนี้ป้า งงไปตามกันเลยบัด
เกือบตั้งกล้องบ่ทัน
แล่นมานำบ่ก็บ่ทันแล้ว
พวกอันรอบนั้นมันเหี่ยวดูแล้วก็
มันตื่นนำเนาะครับเนาะ
มันตื่นนำเพราะว่างัวบ่เคยทับ
ผมว่า อืม
งัวเอามีแต่ผสมเทียม
รอบนี้ก็คือ คือเคยเข้าซ่องเข้าแบบนี้เนาะ
เออ
ก็ย่างเข้า
เรื่องแล้วแป๊บเดียวเองเกือบตั้งกล้องไม่ทัน บัดมันง่ายก็ยังว่า
แต่ว่าบรรลุมันก็บ่ได้โดนถึงชั่วโมงเนาะครับเนาะ
ตัวนั้นก็ บ่นั่นบ่แม่นลูกมันได้น้องมันได้นั่น
นอก
น้องลูกแม่ขาว
ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบมา
อืม
ผ่านไป สองเดือนสามเดือนสี่เดือนมันเห็นคักเลยบัด เดี๋ยวผมเขียนใบ
โอ้ยมันถือจังหวะจังไดจังบ่ดิ้นบ่หยังเลยมันก็ใส่นั่นตัว มันบ่ค่อยอันนั้นคือแต่งวดก่อน
แต่ว่าบางเครื่องนี่หาวแห้งครับป่ะ
เอาแห้ง
เออแบบ
เบื้องหน้าเบื้องหลังเลย
เออ
สิหอมคักก็ลงมากเอาเลย
ที่ว่าเธอก่อนบ่ถึงก็บ่แม่นนำมาอีกมื้อนี้มันก็ต้องรอบ
แม่
ต้องเป๊ะเลย
ยังว่าตรงฮอดบ่ได้เกินพอตัดนี่ว่า
เขียนก่อนบัดนี้
เกือบตังบ่ทันจับได้พอดีเลย
เรียบร้อยแล้วครับ อายุ
ตากล้องก่อนตากล้องก่อน
อืม
ปั๊บเลย โอ้
บ่ท่าฮอดกล้องเนาะ
พืดพืดแม่จันจ้ะ